สวัสดี เชียงคาน ติดริมแม่น้ำโขงครับ ทุกคนวันนี้พี่ดิวมาปั่นจักรยาน เขาเรียกว่าปั่นจักรยานริมโขงนะครับอุ๊ยดอกบัวสวยมาก ดอกบัวจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวแพนไปเลยเนี่ยดอกบัว
อืม
ของจริงสวยมาก
นี่ของจริง
คน นี่เลยครับ ริมโขง ทุกคนรู้ไหมว่าคลิปเนี้ยใครเหนื่อยสุด
<laughs>
แต่กล้องอุ้ยมีดอกพุดด้วย มีดอกพุด
อุ๊ยหอมมาก
อุ้ยหอม หอมดอกพุทธรักษาที่รัก ดอกพุทธรักษา เดี๋ยววันนี้จะข้ามฝั่งลาวอุ้ยคนนี้คุ้นๆน่ะ คนนั้นคุ้นๆน่ะ พี่ มาเก็บหนี้ครับพี่ พี่มาเก็บหนี้ พี่ อุ้ยนี่ดอกไม้สวยมากนี่ครับ ริมโขงตอนเช้า อันนี้เขาเรียกอะไรนะล่มหุบอะไรนะเนี่ยดูนะมันจะมันจะเนี่ย
อ๋อมายาลาบใช่ไหมใช
นี่
่
มายาลาบ นี่นางจะหก มีทานตะวันด้วยแต่ทานตะวันยังไม่นี่อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ดอกอะไรอ่ะสวยจัง
ดอกมะลิไหมพ่อ
ดอกพุธเหรอ
ดอกมะลิหุ้ยหอมมะลิมะลิ
เอฟ ซี นะคะ
ใช่ไหมคะ
เอฟ ซี พี่ดิวค่ะ เอฟ ซี love love ค่ะ
เฮ้ยคนหอมมาก
หนู
ดอกอะไร ขออนุญาตได้ไหมทุกคนอุ้ยหอมมาก หอมมาก
นะ
ดอก
แม่ขับรถชน
<laughs> ว้าว so beautiful
เอ
เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะข้ามฝั่งไปสปป.ลาวนะครับตอนเช้าเอ่อด่านเปิดแปดโมงนะครับทุกคน อันนี้จะพาพี่สาวกลับบ้านนะครับพี่สาวเป็นคนหนึ่งสปป.นะครับเฮ้ยอันนี้ดอกอะไรครับ
จำชื่อไม่ได้
สวยเนาะนี่แฟนดูใกล้ๆให้แฟนคลับดูหน่อยที่รักเนี่ยอันนี้ดอกอะไรทุกคนสวยมาก ชอบดอกไม้ ใช่ ทุกคนพี่ดิวเชื่อไหมพี่ดิวเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากหน้าพี่ดิวเลยสวย แต่เนี้ยเขาชอบเห็นละโงก เลขาชอบเห็นละโงก
ต้นลิ้นจี่ก็เคยเห็นต้นลิ้นจี่
ไหน
นี่ค่ะ
อันนี้คือบรรยากาศริมฝั่งโขงทุกคน อันนี้ดอกรัก นี่
รักษา
นี่ดอกรัก
อืม
สวยๆอุ้ยมีดอกอันนี้ด้วยริมทางมีแต่ดอกไม้ทุกคน ริมทางมีแต่ดอกไม้เลยอ่ะ เห็นฝั่งโขงไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
มีผักอันนี้ด้วย ผักขาผักขาภาษาไทยเรียกผักอะไร
กฐิน
ชะอม
อ่า
บรรยากาศริมโขงทุกคน อันนี้ลงไปได้ไหม
อืม
คือลงไปในน้ำเลยเหรอ อุ้ยคุณดิว
พ่อ
คุณดิว
เอ๊ะน้องแมว อ่ะ ว้าว ตรงนี้เป็นดอกไม้ริมโขง ว้าวทุกคน องค์นาคาจิตศรัทธาเป็นที่สุขของมังนับโลก เหมือนทางลงของพญานาคราชอ่ะ ทุกคนอันนี้ อันนี้มีเรื่องเล่า เมื่อคืนอ่ะดิวนอนใช่ไหมดิวนอนที่โรงแรมแล้วทีเนี้ยผ้าม่านมันแหวก แล้วดิวอ่ะวิวของดิวเป็นวิวแม่น้ำโขงผ้าม่านแหวกอ่ะ ตอนที่แบบว่าโพเพโพเพตอนประมาณ ดิวว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองดิวนอนไม่หลับเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะ เหมือน feel แบบ ฝันแล้วก็นิมิตเห็นพญานาคอ่ะ แล้วก็เป็น feel แบบ เหมือนคนใส่อะไรนะที่พี่บอกอะเหมือนคนใส่ไอ้ ใส่หงอนน่ะ เหมือนคนใส่หงอนแล้วทีเนี้ย พอพอลืมตาแวบไปอ่ะ ตรงผ้าม่านอ่ะเหมือนเหมือนมีหางอะไร
ตวัดขึ้นไป
ฟุบขึ้นฟุบขึ้นข้างบนเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ตื่นมาแล้วก็ได้มาใส่บาตรเอ้า
อืม
อะไร อะไรครับ เอ้า
เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้าอ้อนเฉย
เอออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออ
<laughs>
ฝั่งนี้ อันนี้คือแม่น้ำโขงครับ วันนี้พี่ดิวได้มาอยู่ กับแม่น้ำโขงที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ แล้วตรงนี้เป็นดอกไม้เลยอ่ะ สวยงามมาก ดิวเชื่อนะว่าพญานาคมีจริงแล้วก็ เหมือนแบบ เหมือนจิตใจเราอ่ะ เหมือนมีอะไรให้นำพามา
อืม
เชื่อไหมว่าพี่ดิวมาเลยอ่ะ จริง ๆ ต้องกลับเมื่อวานนะครับ แต่ดิวทิ้งตั๋ว ดิวรู้สึกว่า เหมือนดิวทำอะไรยังไม่เสร็จอ่ะ แล้วดิวก็เลยมาไปภูเรือแล้วก็มาเชียงคาน ตอนนี้อยู่ที่เชียงคานทุกคน เรารู้สึกว่าเหมือนเราจะต้องได้เจออะไรดีๆ แล้วเราก็ได้ไปช่วยเหลือคุณตาคุณยายได้ไปช่วยเหลือผู้คนมากมาย แล้วก็ได้มา อยู่ๆก็ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ริมแม่น้ำโขง แล้วก็ก็มีน้องแมวมาหา <laughs> มาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย จะพาไปลงไปใต้บาดาลนะครับ ทุกคนเชื่อเรื่องลูกหลานพญานาคไหมดิวดิวมีความเชื่อนะ แล้วก็เคยมี คนทายทักว่าดิวอ่ะคือลูกหลานพญานาค แล้วดิวก็ได้มา มาแบบไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ แม่น้ำโขงพี่ดิวมาบ่อยมาก อย่างหนองคายนครพนมก็ไป
อืม
แต่ว่ารอบเนี้ยได้มาจังหวัดเลยได้มาเชียงคาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปฝั่งลาว เราจะไปลาวครั้งแรกในชีวิตของพี่ดิว ทุกคนเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต้องต้องรอติดตามอ่ะไปไหมไปไหม ไปไหมมา เดี๋ยวจะแปลงกายเป็นพญานาคลงไปนะครับ ปีเชื่อไหมแบบยืนอยู่อย่างเงี้ยขนลุกอ่ะ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ มีแต่ความสุขนะครับ เจอกันใหม่